สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 19 มกราคมปี 2023 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็จะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโกปาเดลเรย์สเปน และโคปาอิตาเลียที่จะลงสนามกันนะครับ โอเค เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ 7 เวลาตี 3แมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ HD1 โปรแกรมฟุตบอลโกปาเดลเรย์สเปนในคืนนี้ซึ่งก็เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้าย เวลาตี 2 AD เซลตา FC จะพบกับบาร์เซโลนาและเวลาตี 3 บียาร์เรอัลจะพบกับเรอัลมาดริด และโปรแกรมฟุตบอลโคปาอิตาเลียในคืนนี้ซึ่งก็เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายเช่นกันนะครับ เวลา 21 นาฬิกาอาตาลันตาจะพบกับสเปเซีย เวลาเที่ยงคืนลาซิโอจะพบกับโบโลญญาและเวลาตี 3ยูเวนตุสจะพบกับมอนซานะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผลออกมาเป็นยังไงเราค่อยกลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ